สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ พบกับ On CV กับเกม Luna M นะคะ วันนี้มาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพื่อนๆเลเวลถึงเท่าไหร่แล้วเอ่ย ตอนนี้เรา 51 แล้วนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆถามเข้ามาหลายคนว่าของต่างๆเนี่ยหาที่ไหน แล้วก็พอดีแบบว่าช่วงไลฟ์ของเรานะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นแบบพวกของต่างๆของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนัง หรือว่าเป็นพวกนี่นะคะ เป็นพวก stone ที่เอาไว้ใช้คราฟของต่างๆ flame stone ต่างๆเหล่านี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเราหาได้จากที่ไหนกัน เพราะเพื่อนๆถามบางทีเนี่ยเราก็แบบว่า ไปเปิดไว้หลายที่นึกไม่ออก ไปลองมาให้แล้วนะคะสำหรับเนี่ยเราเปิด บอทบางช่วงนะ คือแบบวันละไม่กี่ชั่วโมง สักประมาณ 5-6 ชั่วโมงได้มั้ง เป็นเวลาประมาณ 2 วันนะคะ คือชั่วโมงไม่เยอะอะ บางทีก็เปิดไว้แล้วแบบไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นี่เลยได้หนังมาเท่านี้เยอะมากเลยนะคะ 4 5 6 เอ้ย 1,456 ซึ่งเยอะ เยอะจนแบบว่าโห อยากให้ตลาดกลางเปิดเร็วๆจังเลยอะเนี่ย เดี๋ยวจะได้เอาของไปขายนะคะ จะได้เอาเงินไปใช้ซื้อของอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ ก็น่าจะพ้นช่วงแบบว่าความทรมานของสายฟรีแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงสายฟรีเนี่ยก็ที่คราฟของอะ ถ้าคราฟตอนไหนอะ คือแนะนำว่าให้คราฟตั้งแต่เลเวล 51 ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นของระดับ B ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูนะ ว่า ของระดับ B นะคะ มันก็จะประมาณว่าถ้าเราตีบวกสักประมาณ 6 หรือ 7 แล้วอ่ะ ก็จะ ใกล้เคียงกับของระดับที่เป็น ระดับเซตพรีเมียมที่เป็นเซตเริ่มต้น 300 ที่เห็นเพื่อนๆหลายๆคนใช้นะคะ ที่เติมกันไปแพ็คเริ่มต้น สำหรับของระดับ B เนี่ย เราหาได้ทั้งจากมอนนะคะ drop จากมอนเอาก็ได้ หรือว่าเราจะ craft เอาก็ได้นะคะ การ drop จากมอนเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะได้ทั้งที่เป็นของ แบบว่าของที่ drop มาเลยเป็นไอเทมธรรมดานะคะ ก็จะมี 1 สล็อต แล้วก็ไม่มีดาวเนอะ แต่ว่าถ้าเป็นเซต B ของ B เนี่ยนะคะ ที่มันมีสัญลักษณ์เครื่องหมายอะไรเนี่ย เราสามารถใช้ไอเทมส่องได้นะคะ ซึ่งมีโอกาสลุ้นดาว แล้วถ้ายิ่งดาวเยอะเนี่ย ค่าพลังที่ได้จากไอเทมนั้นก็จะสูงยิ่งขึ้นด้วย และมีโอกาสที่จะมีสล็อตเพิ่มมาด้วยนะคะ สล็อตสูงสุดเนี่ยก็จะมี 4 สล็อต ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้หินอัญมณีนะคะ ซึ่งสามารถเพิ่มค่าพลังพิเศษ ตามที่เพื่อนๆต้องการได้อีกนะคะ เวลาส่องเนี่ยเราแนะนำให้ใช้หินส่องแบบ Advanced นะคะ ซึ่งสามารถซื้อได้จากร้านค้าโดยใช้โทเปสในการซื้อนะคะ นี่เลย เราซื้อไป 2 อัน เรียบร้อย เดี๋ยวลองส่องกันดูเลยนะว่าจะได้แบบว่าไอเทมที่มีดาวเยอะๆไหมอะไรอย่างนี้มาลองดูกันนะคะ ปึ๊บสำหรับชิ้นแรก แวบโอ้ได้2ดาว 1 ช่องนะ ลองดูค่าพลังป้องกันทางกายภาพนะคะสำหรับเซตนี้นะ ชิ้นนี้ มันจะเป็นของระดับ B แต่ว่าเลเวลสูงหน่อยนะคะ เป็นมันจะมีหลากหลายระดับสำหรับชิ้นนี้เป็นระดับที่ 61 นะคะ พลังป้องกันกายภาพเนี่ย 1,700 แล้วลองมาดูเซตที่เราใช้อยู่ สำหรับอันนี้มันบวก 7 ไปแล้ว มันก็เลยค่าพลังป้องกันเยอะนะคะ ซึ่งถ้าชิ้นนี้บวก 7 อ่ะ ค่าพลังป้องกันก็จะเยอะขึ้นมาพอๆกันเลย มาดูอันต่อไป ดูซิว่าชิ้นนี้จะได้ดาวเยอะมั้งไหม แวบโห ชิ้นนี้นะคะ 4 ดาว พลังป้องกันทางกายภาพเนี่ย ไปตั้งนู่นแน่ 1,978 เห็นไหม มันจะมีแบบว่าความแตกต่างขึ้นมานิดนึง หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากคราฟนะคะ ก็เราไปหาไอเทมตาม map ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไป map ที่เราได้ไอเทมมาเยอะๆนะคะ นี่เลย กดไปที่แผนที่ เดี๋ยวจะบอกแล้วตอนนี้ <laughs> map ที่เรา ไปหาของได้เยอะๆนะคะ ตอนช่วงเลเวล 51 ถึง 55 เนี่ย ก็คือ map นี้ วินซาวแคนยอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลย เดี๋ยวลองกดไปที่ เลยใกล้ๆร้านขายของ แล้วก็เราจะวาร์ปใช้ใบวาร์ปไปเลยนะคะ อย่างรวดเร็ว มาถึงแล้ว map วินซาวแคนยอนเอนทรานซ์นะคะ map นี้แหละ เป็น map ที่หาทรัพยากรที่จะเอามาบวกอาวุธ ผลิตอาวุธสร้างชุดเกราะอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตอนเลเวล ช่วงต้นของ 50 เนี่ย ได้ง่ายมากๆเลย เรากะจะอยู่ map นี้ถึงสักประมาณเลเวล 55 เลยนะ เพราะว่ามันได้ของเยอะมากนะคะ ก็สามารถบอดได้ตั้งแต่เลเวล 50 ถึง 60 เลยก็ได้ จะได้ทั้งของสวมใส่คลาส B เลเวล 51 นะคะ รวมถึงวัตถุดิบต่างๆด้วยนะ อย่างเช่นพวกแร่มิทิวนะคะ หนัง ผ้า หรือว่าของอย่างอื่นอีกหลายอย่างเลยนะ ที่มันจะเอาไว้สำหรับการคราฟอุปกรณ์นะคะ แล้วก็มาดูที่แผนที่เลยก็ได้ว่าเราจะไปตีที่ตัวไหนดีกดมาที่แผนที่แล้วก็ดูที่ monster นะคะ คลิกไปแต่ละตัวนี่แหละ นี่เลย ของที่เราต้องการนะคะ ก็จะอยู่ตาม monster ต่างๆ เมื่อเราเจอตัวที่เราอยากตีแล้วนะ แล้วก็กดเดินไปได้เลย แต่แนะนำอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากได้ของเยอะๆเนี่ย ตีตรงที่ที่คนไม่เยอะ มันจะได้ของเยอะกว่ามากๆเลยจากที่ลองนะคะ ช่วงเนี้ยอาจจะฟาร์มของได้จนครบทั้งตัวเลยก็ได้นะ เลเวลอาจจะช้าไปบ้างนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเราเมื่อเราได้ของเนี่ยเยอะขึ้นมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปไล่ทำ quest หลักแล้วก็ quest รองเพื่อเร่งเลเวลอีกทีนึงก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่เติมเซตเริ่มต้นนะคะ เซตพรีเมียม 300 เนี่ย หรือว่าหาของ full ได้แล้วนะคะ ที่ระดับ B51 เนี่ย เราสามารถไปบอทฟาร์มได้ที่ map เคล่าสแวมเลยก็ได้นะคะ map นี้นะคะ ก็จะสามารถหาของ drop ได้ตั้งแต่ 61 ถึง 76 ซึ่งเรา ได้พวกของ B เมื่อกี้มาจาก map นั้นเหมือนกัน map เคล่าสแวมนะคะ เท่าที่ลองเนี่ยจะ drop พวกชุดหรือว่า ถุงมือถุงเท้าอะไรเนี่ยได้มาเลย ซึ่งได้ง่ายมากเลยนะ จากที่ลองนะคะ แล้วก็ map ช่วงนี้เราจะได้ของ 61 เต็มไว้ ซึ่งจะข้ามพ้นไปอีกระดับเลเวลหนึ่งแล้ว แล้วก็จะได้วัตถุดิบ craft ของระดับเลเวล 61 ถึง 76 ด้วยเลยนะคะ อย่างเช่นพวกแร่ต่างๆนะคะ Fenrium Ore อะไรอย่างนี้ อันนี้ เอามาใช้ทำ Fenrium Bar หรือว่า Fenrium Ingot นะคะ หรือว่าจะเป็นพวกหนัง อันนี้เป็นผ้าสำหรับสายธนูหรือสายเวทอะไรอย่างนี้ก็ดีนะ เอาไว้ทำพวกชุดเกราะต่างๆนะคะ หรือว่าอีกอันนึงจะเป็นหนังชื่อว่าอะไรเอ่ย อันนี้ drop แร่นะคะ ลองหาตัวที่ drop หนังสิ มันจะมีอีกอันนึงนะคะ จะเป็นหนัง ไซ Synthetic นะ เดี๋ยวเราขอหาดูแป๊บนึงว่า drop จากตัวไหนนะคะ อ้อ ตัวนี้ drop แต่ว่า map เนี้ยตัว drop หนังอ่ะจะมีน้อย ก็จะเป็นผ้ากับเป็นแร่เยอะนะคะ นี่เลย 62 ตัวนี้ เราจะหาหนังได้จากตัวนี้นะเยอะนะคะ ส่วนของที่ใช้ craft อย่างอื่นน่ะ พวกเครื่องประดับต่างๆนะคะ หรือว่าอะไร จะมีพวก Aquamarine Opal Ruby Sapphire อะไรพวกนี้เราจะต้องไปขุดในเหมืองนะคะ ซึ่งจะอยู่ใน Resort World นี่เลยเข้าไปใน Miner Dungeon นะคะ พวกนี้จะได้พวกอัญมณีต่างๆ ที่จะเอาไว้ทำเครื่องประดับนะคะ ส่วน Femstone Pearl แล้วก็ Moonlight Glue Moonlight Crystal ต่างๆเนี่ยเราจะสามารถหาได้จากตามแมปทั่วไปอยู่แล้วก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไปแล้ว <laughs> ลองดูตรงที่คนไม่เยอะนะคะเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่จะได้เยอะกว่านั่นเองเพราะว่าถ้าแย่งกันตีเนี่ยของที่จะได้เนี่ยมันก็จะแชร์หารๆกันไปอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็ สั้นๆนะสำหรับคนที่กำลังบอทหาของต่างๆอยู่นะคะนี่เลยคือจริงๆเนี่ยไปลองมาแล้ว ที่บอกเพื่อนๆไปหาของได้เยอะมากเลยนะคะถ้ายังไงเพื่อนๆก็ลองไปตามแมปที่ว่านี้ดูนะเพื่อที่จะได้เอาหาของไปคราฟอุปกรณ์ต่างๆกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามต่อในคลิปถัดๆไปของ Channel เราไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ